คือสมบัติของมนุษย์นะคะ สมบัติของมนุษย์ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่า เออ จะต้องมีอะไร คือถ้ามีความพร้อมเราไม่ว่านะ ถ้าไม่มีความพร้อมนี่ ก็เลยทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ ไปหากู้หนี้ยืมสินอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วพอเรามามีพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ พอตอนที่เรามามีพ่อใหญ่ฝรั่ง ญาติก็ถามมาเลย ได้หรือยังล่ะรถยนต์น่ะ <chuckles> เพราะว่าเราก็ยังไม่มีรถยนต์ ได้หรือยังรถยนต์ คือเราเป็นครูมาหลายปีแล้วนะ สิบกว่าปี แล้วเรากับพ่อใหญ่ฝรั่งก็ ก็ไม่มีรถยนต์ใช้ รถยนต์คันใหม่ มีแต่รถยนต์คันเก่ามือสอง มันสมัยไหนแล้วไม่รู้ที่เป็นนิสสันนะคะ เราก็ใช้คันนั้นแหละ เกียร์ไม่ใช่ออโต้ ก็จะมีญาติถามเข้ามา เป็นยังไง ได้ผัวฝรั่งได้รถยนต์คันใหม่ขับหรือยัง เอาจุดมุ่งหมายของเราก็ไม่ใช่ว่าที่จะไปได้รถยนต์คันใหม่ขับอะไรนะคะ ไม่ ไม่ใช่จุดมุ่งหมายอย่างนั้น เออ เพียงแต่ว่าเรา เราเองก็ว่าง เขาก็ว่าง แล้วคุยกันเข้าใจ ว่างก็หมายถึงเขาไม่มีพันธะ เราไม่มีพันธะอย่างนี้ แล้วเวลาคุยกันก็เข้าใจอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้เราแบบ ไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมฟังหรือเปล่า คุยกันเข้าใจ เข้าอกเข้าใจกันน่ะนะ เราก็เลย เออ เราไม่ใช่จะคิดว่า เออ จะต้องไปได้รถยนต์กับเขา แต่อยู่กันไปประมาณ สามสี่ ปี พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยซื้อรถยนต์อยู่ในสมัยของยิ่งลักษณ์นะคะ รู้สึกว่าในสมัยของอยู่ด้วยกันกี่ปีล่ะ มัน มัน มันมาเป็นสมัยของยิ่งลักษณ์เนาะ ปีห้าห้า เออ อยู่ด้วยกันมานานอยู่ มันรู้สึกว่าเผลอแป๊บๆ อยู่ด้วยกันมานานอยู่นะคะ แล้วมาถึงปีห้าห้าที่ยิ่งลักษณ์เขา เขาอ่าไม่เก็บภาษีรถยนต์คันแรกอะนะ เราก็เลย เออ เรา เขาก็เลยบอกว่า เขาก็ติดตามข่าวสารนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลยบอกว่า งั้นเราไปซื้อรถยนต์กันดีกว่า ว่างั้น ก็ซื้อในนามของเธอ เพราะว่าเธอจะได้เงินคืน เออ ปีนั้นก็ได้ ก็เลยซื้อรถยนต์คันแรกนะคะ ให้กับตัวเอง ในนามพ่อใหญ่ฝรั่งซื้อเนาะ แล้วก็ได้ ได้เงิน ได้ เราได้เงินคืนนะคะ เงินภาษี ภาษี เพราะว่ารถเรามันราคากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ได้เงินคืนเยอะอยู่นะคะ ก็เล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะคะ ถึงว่า เออ ถึงการใช้ชีวิตที่ถ้าหากเราไม่ เราอยู่กับธรรมชาติจริงๆ แล้วเราก็ไม่ ไม่ดิ้นรนอะไรอะ ถ้าบางทีเราเราดิ้นรนคือเราดิ้นรนในสิ่งที่มันสมควร อย่างตอนนั้นเราก็ดิ้นรนที่จะมาเรียนต่อปริญญาตรี แล้วเราก็มาเรียนต่อ คำว่าดิ้นรนคือเราจบม หก มาสิบปีถึงได้มาเรียนต่อปริญญาตรี อันนี้เราก็ดิ้นรนอยู่ในกรอบของมันเนาะ ไม่ใช่ว่าดิ้นรนเกินกรอบ <chuckles> ถ้าดิ้นรนเกินกรอบเมื่อไหร่นั่นแหละเราจะทุกข์มาก พอเราจบปริญญาตรีปุ๊บเราก็ สามารถที่จะมาสอบบรรจุครูครั้งแรกได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจเนาะ หัวก็ดีอยู่นะคะ สมองก็ใช้ได้อยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง ตอนนั้น เราไปอ่าน เห็นคู่มือเตรียมสอบครูของพี่ชาย ที่แกจะเตรียมสอบครู เราเปิดอ่าน ข้อสอบ แล้วเราก็คิดว่าข้อไหนถูกไม่ถูกเราลองเราลองเอาเราลอง เราลองเขียนไว้ว่าเราจะเอาข้อนี้ข้อนี้จากร้อยข้ออย่างนี้ ก็พอเราไปเปิดดูเฉลยนี่ขนาดเราจบม หกเราก็ว่าเอ๊ะมัน เราก็เราก็ได้เราก็ได้คะแนนเยอะในใน ในการทำข้อสอบแม้จะยังไม่ได้จบปริญญาตรีตอนนั้นนะคะ แต่พี่ชายเขาเรียนจบแล้วเขาจะไปสอบเราก็เลยเอาข้อสอบเขามาดู เออเราก็ว่าเอ๊ะมันไม่ยากนะนี่ข้อสอบ ข้อสอบมันไม่ยาก ตอนนั้นก็ไปทำงานกรุงเทพนะคะเป็น เข้าโรงงานโน้นออกโรงงานนี้เนาะเพราะว่ามันไม่มีความมั่นคงแล้วการทำงานในโรงงานนี่มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีสวัสดิการบางทีก็ ไปเจอสิ่งร้ายๆเนาะ คำว่าสิ่งร้ายๆนี่ไปเจอ